สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับรายการโอ้โหบางไทร
โอ้โห บางไทร โบค่ะ
ไอซ์ค่ะ วันนี้นะคะ รายการของเราเป็นรายการที่นำเสนอเกี่ยวกับของดีในอำเภอบางไทรนี่เองค่ะ
ค่ะ แล้วก็เชื่อว่าหลายคนนะคะ อาจจะยังไม่ทราบว่าในอำเภอบางไทรของเรานะคะ มีของดีอะไรกันบ้าง ซึ่งเราสองคนนะคะ จะพาไปดูว่าในอำเภอบางไทรมีของดีอะไรกันบ้างค่ะ
ค่ะ วันนี้เป็น อี พี แรกของเรานะคะ พวกเราจะพาไปชิมก๋วยเตี๋ยวเจ้าเด็ด ห้า ร้านในอำเภอบางไทรของเราค่ะ
อยากรู้ว่ามีที่ไหนบ้างไปดูกันค่ะ
ไปกันเลย
เฮ้ย วันนี้เราจะไปไหนกันดี
ไปร้านหนึ่งไหมใช้ไม้ฟืนทำก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวนี้ยังมีคนใช้ไม้ฟืนอยู่อีกเหรอ
ใช่
นั่นดิ
อยากลองว่า
ก็ดีเหมือนกัน
งั้นไปปะปะเดี๋ยวพาไป
ไป ค่ะพวกหนูได้ยินชื่อเสียงของที่ร้านมานานแล้วค่ะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาลองชิม
ใช่ เมนูเด็ดของทางร้านเนี่ย signature เลยคืออะไรบ้างคะที่คนสั่งเยอะมาก
อืมก๋วยเตี๋ยวแห้ง
ๆเดี๋ยว
น้ำน้ำหมูแดงจ้ะ
อืม
ป้าเคี่ยวเอง
ได้ข่าวว่า
แล้วก็น้ำตก
เออได้ข่าวว่าทางร้านเนี้ยน้ำน้ำของก๋วยเตี๋ยวแห้งเนี่ยเป็นน้ำที่แบบว่าทางร้านเนี่ยเคี่ยวเองเป็นสูตรของทางร้านเลย แล้วก็มีเมนูหมูน้ำตกใช่ไหมคะที่งั้นเดี๋ยวพวกหนูจะขอไปลองชิมกันสักหน่อยนะคะค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นี่เปิดมานานกี่ปีแล้วคะคุณป้า
สิบกว่าปีแล้วจ้ะ
สิบกว่าปีอืมแล้วแบบที่เนี่ยมีจุดเด่นก็คือใช้ไม้ฟืนเนี่ยคุณป้าบอกได้ไหมคะว่าทำไมเราถึงเลือกที่จะใช้ไม้ฟืนในการต้มน้ำก๋วยเตี๋ยว
ก็มันประหยัดและทำให้เดือดแรงแล้วก๋วยเตี๋ยวจะหอมอร่อย
อืมทั้งก๋วยเตี๋ยวหอมทั้งประหยัดแล้วก็เดือดแรงไฟร้อนเร็วนี่เองอืมแล้วก็เป็นประโยชน์มากเลยค่ะยังไงวันนี้หนูก็ขอบคุณคุณป้ามาก นะคะที่ให้เรามาเยี่ยมชมร้าน
ร้านนี้บรรยากาศดีเนาะอาหารก็อร่อยป้าเจ้าของร้านก็ใจดีด้วย
ก็ดูจากที่เธอกินดิไม่เหลือเลย <laughs> ค่ะ ส่วนใครนะคะที่อยากจะตามความอร่อยเป็นอย่างพวกเรานะคะ มาได้ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวป้าเอียดร้านไม้ฟืนค่ะ ร้านจะอยู่ที่ตำบลช่างเหล็กฝั่งตรงข้ามกับวัดสิริสุภารามค่ะ
ค่ะ หรือว่าใครที่อยากจะสอบถามหรือติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถติดตามได้ที่เพจ Facebook ก๋วยเตี๋ยวป้าเอียดไม้ฟืนด้านล่างเลยค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวตะเบิดนะคะ ร้านนี้จะขึ้นชื่อว่ารสชาติจัดจ้านมากเลยทีเดียว
ใช่ ร้านเด็ดขวัญใจวัยรุ่น เพราะว่าราคาถูกมาก สิบห้า บาทเองพี่โบ
สิบห้าบาทเหรอ จะเด็ดแค่ไหน ไปชมกันค่ะ
เปิดมากี่ปีแล้วคะ
สองปีครับ
แล้วเมนูเด็ด signature ของทางร้านเนี่ยคืออะไรคะ
ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกรสเด็ดจ้ะ
อืม แล้วชามละสิบห้าบาทเนี่ย พี่ได้กำไรเยอะไหมคะ
กำไรพออยู่ได้ครับประชาชนอยู่ได้เราก็อยู่ได้ครับ
โอ้ ดีมากเลย
ไม่เชื่อต้องลองนะ
อ่า
รสเด็ด
แม่พริกขี้หนู แม่พริกขี้หนู ขอตามไปดูอยากจะรู้ว่าร้อนยังไง แม่พริกขี้หนู ยิ่งดูยิ่งร้ายฉันคงไม่ตายยังไงก็เสี่ยงขอชิมเปิดตำรา
ไม่หยุด
อยากศึกษาเคล็ดลับ
จะหยุดกินได้ไงอร่อยเผ็ดแซ่บมากขนาดนี้
ค่ะ ส่วนที่ส่วนใครอยากจะมาลองชิมร้านก๋วยเตี๋ยวตะเบิดนะคะ สามารถมาได้ที่ตำบลไม้ตานะคะ สังเกตง่ายๆค่ะ ทางเข้าตลาดไม้ตาตรงมา ห้าร้อย เมตรร้านอยู่ซ้ายมือค่ะ
ค่ะ หรือว่าใครที่อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สี่ เก้า สอง ห้า ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ร้านเก๋วัดน้อยค่ะ
ค่ะ ร้านนี้นะคะ ขึ้นชื่อเรื่องก๋วยเตี๋ยวต้มยำไก่มากเลยค่ะ ร้านนะคะจะตั้งอยู่ในหลวงพ่อวัดน้อยในอำเภอบางไทรของเรานี่เองค่ะ
ค่ะ เอกลักษณ์ของร้านนี้อะก็คือเขาใช้ไก่รวนในการทำก๋วยเตี๋ยวค่ะ ไก่รวนเนี่ยนอกจากจะเพิ่มความหอมให้กับก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ยังเพิ่มรสชาติที่กลมกล่อมให้อีกด้วย นอกจากนี้ผักที่ทางร้านใช้เนี่ยก็ยังเป็นผักที่ปลูกเองและปลอดสารพิษอีกด้วยค่ะ
ค่ะ และนอกจากเมนูก๋วยเตี๋ยวนะคะที่ขึ้นชื่อแล้วนะคะ ยังมีเมนูพิเศษนะคะ ก็คือก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
โอ้โฮ
แล้วก็ผัดไทยกุ้งสดด้วยค่ะ
โอ้โฮ มีผัดไทยด้วย
ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงลองเข้าไปดูกันไหมคะ
ไปกันเลย
ไปค่ะ
นะคะ
ค่ะ พี่ก็ทำต่อมาจากแม่พี่
อ๋อก็คือเมื่อก่อนคุณแม่ขายแล้วเราก็มาสานต่อกิจการใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ ใช่ หลังจากนั้นก็พี่ก็มาทำต่อจากแม่พี่พี่ก็อยู่ที่นี่ประมาณสิบสามปี
อืม อืมค่ะ
ต่อจากแม่
ค่ะ
ค่ะ
แล้ว ที่นี่คือได้ยินมาว่าเราใช้ไก่รวนในการทำก๋วยเตี๋ยวทำไมถึงเลือกใช้ไก่รวนคะ
ใช่ค่ะ เดิมอ่ะใช้ไก่จริงๆอ่ะเดิมอ่ะใช้ไก่บ้าน
อ๋อ
แม่แต่พี่ก็มามาเปลี่ยน
ค่ะ
จากเพราะว่าไก่บ้านเนี่ยมันหามันหายากแล้วก็
ค่ะ
มันจะต้องสั่งเขาทำแล้วทีนี้ไก่รวนอ่ะมันก็เนื้อไก่มันจะถ้าเทียบกันแล้วอ่ะมันก็จะเทียบคล้ายๆกับไก่บ้าน
อืม อืม
กลิ่นหอมแบบ
อืม
แล้วก็รสชาติมันก็ได้เนื้อไก่มันก็จะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ไม่เละเหมือนกับไก่ตลาดทั่วๆไป
อ๋อ อ๋อค่ะ
ค่ะ ก็มันก็เอามาแทนไก่เอามาแทนไก่ ไก่บ้านได้
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วมีนอกจากนี้ยังมีเมนูพิเศษอื่นๆที่อยากแนะนำอีกไหมคะ
ก็ ก็มีลูกค้าก็จะชอบผัดไทยกุ้งสดนะคะแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
เออค่ะ อืมอืม
ค่ะ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นช่วยจัดมาทุกเมนูให้พวกเราเลยได้ไหมคะ
จัดมาเลยค่ะ
ได้ค่ะโอเคค่ะ
ค่ะ ค่ะ
บะหมี่ต้มยำไก่น้ำใสค่ะ เส้นนุ่มไก่นุ่ม น้ำซุปกลมกล่อมมากจ้า
อันนี้ก็เป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ แบบไม่เคยกินมาก่อนแต่ว่าร้านเนี้ยได้ข่าวว่าเด็ดมากก็เลยอยากลองผักสดมาก น่ากินมากอ่ะ ไปลองชิมดีกว่า
อันนี้เป็นเมนู ผัดไทยกุ้งสดนะคะที่ทางร้านบอกว่าขึ้นชื่อเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ รสชาติกลมกล่อมค่ะ
ค่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบก๋วยเตี๋ยวต้มยำสูตรโบราณนะคะ แนะนำร้านนี้เลยร้านเก๋วัดน้อย นอกจากเส้นจะนุ่มน้ำซุปหอมอร่อยแล้ว ไก่รวนก็มีความอร่อยกลมกล่อมรสชาติอย่าบอกใครเลยทีเดียว อีกเมนูหนึ่งที่อยากแนะนำนะคะ คือก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่รสชาติถึงใจคนบางไทรต้องลองค่ะ คนที่อื่นก็มาทานได้นะคะ ป้าคะขออีกถ้วยหนึงค่ะ
ค่ะส่วนเส้นทางที่จะมาร้านเก๋วัดน้อยนะคะมาได้ที่วัดหลวงพ่อวัดน้อยนะคะร้านจะอยู่ทางด้านขวามือของโบสถ์ค่ะ
ค่ะแล้วใครที่อยากสอบถามหรือติดตามข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยสามารถติดตามได้ที่เพจ Facebook เก๋ก๋วยเตี๋ยวหลวงพ่อวัดน้อยบางไทรค่ะหรือว่าโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สี่ หก ค่ะพี่โบตรงนี้อากาศดีมากเลยเนอะลมเย็นสบายตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือโอ่งค่ะ ที่นี่นะคะขึ้นชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวอร่อย
อืม
แถมได้บรรยากาศเหมือนอยู่เมืองกาญเลยค่ะ ถ้างั้นอยากรู้ว่าข้างในเป็นไงไปชมกันค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ะ
ะ
ค่ะคุณป้าคะทำไมร้านนี้ถึงเรียกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือโอ่งคะ
คือเดิมทีนะคะ เราขายอยู่กลางทุ่ง
อืม
แล้วลมมันแรง <coughs> เราก็เลยต้องใช้โอ่งบังลม
ค่ะ
คือมันจะประหยัดแก๊สด้วย
อ่า
ช่วงที่ไม่มีลูกค้าเราก็จะดับแก๊ส
อ๋อ
แล้วก็พอมีลูกค้าเราก็เปิดแป๊บเดียวมันก็เดือดแล้วค่ะ
อืมเป็นเหมือนการประหยัดไปในตัวเลยใช่ไหมคะแล้วก็เราเปิดแก๊สแป๊บเดียวเราก็ได้ความร้อนเลยแป๊บเดียวเลย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ แป๊บเดียวก็เดือดแล้วใช่ใช่ใช่
อืมแล้วร้านคุณป้านี่เปิดมานานกี่ปีแล้วคะ
เราเปิดปีแรกเราเปิดอยู่ที่ร้านปั๊มเอสโซ
อ๋อค่ะ
นะคะ แล้วเขาขึ้นค่าเช่าเราก็ย้ายไปสนามฟุตบอลหญ้าเทียม
อ่าค่ะ
ตอนนั้นขายดีมากแต่เสร็จแล้วมันมีถนนเกาะกลางลูกค้าหายไปเยอะกว่า
ค่ะ
เราก็เลยกลับบ้าน
ค่ะ อืมอ๋อที่นี่ก็คือเป็นบ้านของเราเลยอ๋อค่ะที่นี่นี่แบบว่าบรรยากาศดีมากเลยนะคะ
เป็นบ้าน ใช่ ค่ะ
คือแบบว่าอยู่ติดริมแม่น้ำน้อย
อยู่ติดริมแม่น้ำค่ะ
ค่ะแล้วเมนูเด็ดของทางร้านคืออะไรคะ
แล้วเวลา เดิมทีเราเป็นน้ำตกอย่างเดียว แล้วลูกค้ามาบอกว่าน่าจะมีน้ำไอ้ต้มยำต้มจืดอะไรเราก็เลยเพิ่ม
ค่ะ
ที่นี่ก็เลยตอนนี้ลูกค้าก็จะติดต้มยำเพราะเราใช้มะนาวลูกมะนาวสด
อ๋อ โอ้ใช้มะนาวสดมีความหอมเป็นพิเศษ
ค่ะ จ้ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะอยากชิมแล้วเนอะพี่โบ
ค่ะ
ไปเราไปชิมกันดีกว่าเนอะ
ไม่งั้นเราไปชิมกันค่ะ
ได้
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนอนบ้านพี่อยู่ฝั่งคะนี หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที ฮือมามาสิข้ามคลองมารักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งขนอนไกล
ค่ะที่นี่นอกจากจะมีเมนูก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะ ก็ยังมีน้ำสมุนไพรที่ทางร้านต้มเองทุกเมนูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเก๊กฮวย โอเลี้ยง กระเจี๊ยบ แล้วก็ชาดำเย็นนะคะ ซึ่งแก้วละสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ ถูกมากค่ะ
Cheers
วันนี้ป้าขอเสนอตัวนี้หน่อยนะคะ เป็นห่อหมกปลากายเราจะมีเป็นบางวัน อันนี้ซึ่งกระทงละสิบบาท
อืม
ปกติเราจะทำกระทงใหญ่
อ๋อ
กระทงละยี่ห้ากล่องละห้าสิบบาท มีแทบทุกวันค่ะ
อืม
ค่ะ
อืมเป็น
แต่อันนี้เป็นกระทงเล็กสิบบาท
อืม
น่ากินมากเลยค่ะ
น่ากินมากเลย
เป็นปลากายค่ะไม่มีก้างค่ะ
อ๋อ
อืม คุณป้าเช็คบิลด้วยค่ะ
ค่ะ ทั้งหมดสองร้อยสิบห้าบาทค่ะ แล้วที่ร้านป้ามีโครงการคนละครึ่งนะคะ
โหมีโครงการคนละครึ่งด้วย
ค่ะ
คุ้มจริงๆค่ะ
งั้นเราก็จ่ายให้คนละครึ่งนะคะ
สองร้อยสิบห้าบาทค่ะ
จ่ายแค่ครึ่งเดียว
เท่ากับว่าเราก็จ่ายแค่
ร้อย ร้อยเจ็ดบาทห้าสิบตังค์
อ๋อ
แค่นี้ก็เรียบร้อยนะคะ คุ้มมากเลยเนาะ โอเค
อร่อยด้วยถูกด้วย
จ้า ค่ะ ส่วนใครนะคะ อยากจะมาฟินกับบรรยากาศแบบนี้นะคะทาง นะคะ สามารถมาได้ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือโอ่งค่ะ อยู่ที่ตำบลแคออกนะคะ เลยวัดปากน้ำมาประมาณ สามร้อย เมตร ให้สังเกตทางเข้านะคะ จะมีป้ายร้านบอกนะคะ ส่วนใครจะมาทางเรือก็สามารถมาได้เลยนะจ๊ะ
ค่ะและส่วนใครที่อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะก็สามารถติดตามได้ที่เพจก๋วยเตี๋ยวเรือโอ่งด้านล่างนี้เลยค่ะบ๊ายบาย
ทนพี่ทนพี่ทนว่ายน้ำข้ามคลอง
ได้ feel เหมือนนั่งทานก๋วยเตี๋ยวริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยค่ะชื่อว่าร้านลองชามค่ะ
คลอง
ค่ะ และไอเดียคำว่าลองชามนะคะ มาจากเจ้าของร้านนะคะ ที่อยากจะให้ลูกค้านะคะ ได้ยินชื่อนี้แล้วเนี่ย อยากจะเข้ามาลองก๋วยเตี๋ยวสักชามค่ะ ไม่ฟองอยู่นะตะเกียบ แหมอิ่มแล้วพร้อมเอนกายเชียวนะ
หนังท้องตึงหนังตาหย่อนค่ะ
ค่ะส่วนใครที่อยากจะมาร้านลองชามนะคะ สามารถมาได้ที่ตำบลไม้ตานะคะ บ้านเกาะใหญ่ค่ะ สังเกตง่ายๆนะคะ ผ่านโรงเรียนไตรราชมาเลี้ยวขวาแล้วจะมีป้ายบอกทางอยู่ค่ะ
ค่ะและสำหรับใครนะคะที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถ search Facebook ไปได้ที่เพจลองชามก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะหรือว่าถ้าอยากจะโทรสอบถามก็สามารถโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ
พี่ขออีกจ้ะ